ไม่ใช่ทำแต่งานนะ
不是光是只是工作，
โปรดซ้อนเข้าไปในงานด้วย
度化附到工作中，
ไม่กับไม่ไปด้วยกันนิพพานล้างกรรมวิบากในงานไปด้วย
好好的不和不涅槃清洗工作的业，
ทำแต่แต่ก็แบบไม่กับไม่ไปด้วยกันแต่ก็ทำ
在做，
อุปโลกทำอุปโลกทำ
你还是在工作，虚构起来工作。
ก็นิพพานล้างอุปโลกไปด้วย นิพพานล้างสิ่งที่ทำไปด้วย
也要涅槃去清洗你所正在做的、
ความไม่ยึดติดล้าง
所虚构的，你不执着去清洗那些所虚构正在做的。
สิ่งที่อุปโลกทำไปด้วย กี่งานกี่หน้าที่กี่งาน
有工作有多少职责，要做什么？
แต่เพราะถ้ามาอย่างนั้นแล้ววิบากในการทำงานจะตกค้าง
如果是这样的话，那么这个业
ไม่ไหม้กับไหม้ไปด้วยดีๆไม่หลุดพ้นให้กับงานการไปด้วย
不好好的不和不给予工作上的话，
การทำงานจะกลายเป็นวิบากตกค้างประจำขันธ์
那么你那个工作的业就会变成
แล้วก็จะลำบาก
生和性的业，那么就会很难受。
คุณต้องให้ความหลุดพ้นกับงานที่อุปโลกขึ้นทำด้วย
你要把这个解脱要给予到虚构起来的工作中，好好的不和不于你工作的运行中，
ไม่กับไม่ไปด้วยกันดีๆกับงานที่ทำ หลุดพ้นช่วยงานไปด้วย
帮助的工作解脱，
ให้ความไม่ยึดไม่ติดมันได้ล้าง
让那个不执着去清洗
กรรมอุปโลก
业虚构起来的
ที่เกี่ยวกับงานไปด้วย
那些相关的工作，
อย่าให้งานการมันก่อเกิดกรรมก่อเกิดวิบากข้างเดียว
不要让工作，不要光是让工作一边的在造业受业，
คุณต้องหลุดพ้นล้าง
你要解脱清洗工作中的业障，
กรรมวิบากในงานไปด้วย ให้ดีปลอดไปด้วย
同时的去度化，
ไม่กับไม่ไปด้วยกันทุกงาน
不和不进去到你工作的运行中。
อันนี้เราพูดถึงทุกขณะ
就是说到
ทุกขณะจิต
每个念每个念，
อย่างขณะที่ตามันดูอยู่เนี่ยมันก็คืองานละ
哪怕是眼在看着，那么就是这个眼睛的工作正在工作着。
งานของดวงตา เฮ้ยถ้ามันดูไปอย่างเงี้ย
如果你看
มันไม่ไหม้กับไหม้ด้วยไม่ดับกับดับไปด้วยนะ
在没有一直不和不，没有心念和心念，
มันจะมีแต่โมหะ
那么就只有那些迷
และอุปทานที่ซึมซาบอยู่ในการดูตลอดเวลา
欲望渗透在你所看中，
เฉยๆก็ไม่ยกเว้นก็ยังเป็นโมหะอุปทานซึมซาบอยู่ในความเฉยๆนะ
光在的不同的也是迷雾渗透在当中，
คุณก็ต้องแบบไม่กับคุณก็ต้องแบบไม่กับไม่ไปในการพร้อมเห็นพร้อมรู้ไปแล้วมันจะนิโรธนิพพานดับล้าง
所以也要那种一直的不和不在做嗯，自发都会有心念
การทำงานของดวงตาไปด้วยของการเห็นไปด้วย
去清洗你正在工作的眼睛，
ตาก็จะได้ไม่มีไม่มีแต่วิบาก
那么眼睛才不会光只有业，
อยู่เบื้องหลังดวงตา จักขุหยาบก็จะได้เป็นจักขุทิพย์
那你的这个肉的凸显的眼珠才能变成天眼珠，
และจักขุหยาบจักขุทิพย์ก็จะได้ไม่เป็นโมหะซ้อนอยู่ในทิพย์อยู่ในหยาบ
那么天眼的眼珠和肉身肉身的这种眼珠才不会附到那种
อืม
很粗的那种眼，正很粗的附进去，
จะได้ไม่เป็นโมหะ ซ้อนอยู่ในทิพย์อยู่ในหยาบ
才不为那种迷雾附到那个不管不管是天眼还是肉眼中，
ไม่กับไม่ไปด้วยกันพร้อมกับดวงตาที่มันทำงานอยู่การเห็นที่มันทำงานการรับรู้ที่ทำงานอยู่การได้ยินได้ฟังที่ทำงานอยู่
一起的不和不，这样和眼睛正在看到的、知道的、正在听到的、工作的，这都是在
มันเป็นงานประจำอินทรีย์อินทรีย์
四蕴
ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าอินทรีย์
眼耳鼻舌身意那些叫做运识正在运行的工作。
ส่วนงานที่มันพิสดารนอกเหนือไปจากนั้นก็เป็นงานที่อุปโลกขึ้นไปเป็นเรื่องเป็นราวเป็น
那么这些超越的工作，那么就是虚构的，这个是那个是
นั่นเป็นนี่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
这样的那样的，是另外一回事。
แต่งานประจำสังขารเนี่ยกาย
但是你常住身心的这些运识的这个工作，
จิตเนี่ยแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจในเรื่องอินทรีย์เนี่ย
这个生命，
ก็คือ
这些运识，
ตาที่มันทำงานอยู่ในการเห็นอยู่
眼睛正在看的
หูที่มันทำงานอยู่ในการได้ยินได้ฟังอยู่นั่นมันคืองานชนิดหนึ่งของมัน
耳朵正在听着的那个工作，它就是这个常住的运识的这种工作。
แล้วงานชนิดนี้มันก็คือ
这种工作
มีโมหะมีอุปทานซึมซับในตัวมันเองอยู่ตลอด
它都有欲望、无明、习气渗透的这种渗透在其中，这些欲望欲求一直在渗透在这个。
มีกรรมกิเลสซึมซับอยู่ในตัวมันเองตลอดเวลา คุณก็คุณก็ต้องแบบไหม้กับไหม้ไปด้วยดีๆดับล้าง
所以你要好好的这种不和不的
การทำงานของดวงตาไปด้วยของหูจมูกลิ้นกายจิตไปด้วยของรู้เห็นไปด้วย
熄灭清洗，你也要随着声音所正在运行的那些工作，所
การรู้แต่ละขณะรู้คือการทำงานของญาณ
这些工作，每个念的知每一个都是在工作，
ของวิญญาณของญาณของวิญญาณ
那个那个灵魂灵识，你叫做通灵也行，
หรือเรียกว่าญาณก็ได้ มันคือการทำงานมันก็คือเป็นกรรมชนิดหนึ่งของมัน
它都是在工作，也是业的一种。
จะมันรู้อะไรก็ตามทีเนี่ยมันเป็นการทำงานของวิญญาณ
你知道什么都好，它都是这个灵魂的灵性
มันก็เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งเป็นกรรมอย่างหนึ่งของมันแต่นั้นมันจะมีอุปทานและโมหะซึมซับครอบงำอยู่ในวิญญาณนี่ตลอด
工作，也是行为举止的一种，也是业的一种。它也有欲望欲求你附在那个
คุณก็ต้องแบบไหม้กับไหม้ไปด้วยกันพร้อมรู้พร้อมเห็นพร้อมนึกพร้อมคิดพร้อมดูพร้อมได้ยินพร้อมได้ฟัง
灵所以你一起的不和不，在这个同时见的同时，内在同时，听到的同时，闻到的同时，接触的同时，
พร้อมได้สัมผัสกลิ่นพร้อมได้ลิ้มรส พร้อมในพฤติกรรมแห่งกายระบทนั่นนี่มันจะได้ดับล้าง
闻到的同时，吃到的同时，要随着这些还有行为行为举止的同时，
งานไปด้วย
这样你才能去清洗，同时在度化那些工作，
ปลดงานไปด้วย หลุดพ้น ช่วยงานด้วยดับล้าง
同时的帮助这个工作解脱、熄灭、清洗那些冤业，
กรรมเวร ในงานที่อุปโลกขึ้นด้วย
那些正在虚构出来的运行的工作。
ใครมันจะไปรู้จัก พอพูดถึงงานพอพูดถึงงานขึ้นมาคนก็คิดว่าต้องไปทำงานแบบนั้นแบบนี้นี่นั่นโน่น
谁都会去知道，说到工作，就要做这样的工作，那样那样的工作，
เขาจะรู้จักไหมว่าการที่ตาเขาดูอยู่เนี่ยมันเป็นการทำงานของจักขุของการ
他知道了吗？这你正在看的同时，就是这个眼珠正在工作，
เห็นการดูของดวงตาเนี่ยมันเป็นงานชนิดหนึ่ง
就是在你的眼睛所看的，它就是在工作的一种。
การรู้แต่ขณะของเขาเนี่ยการเห็นแต่ละขณะมันเป็นการทำงานของวิญญาณธาตุ
个念的知，每个念的见都是工作，就是运时的工作，
ของวิญญาณขันธ์เนี่ย
五蕴的一种工作。
ฉะนั้นทุกอย่างที่เรียกว่าการทำงานเนี่ยมันมีกรรมมีวิบากหมดแหละ
所以让所谓的工作都是有业，
จึงให้ดับล้างมันไปด้วย
所以才让
นิพพานล้างมันไปด้วย
那些熄灭清洗、涅槃清洗、
หลุดพ้นล้างมันไปด้วย
解脱清洗，
ไม่กับไม่ไปด้วยกันไม่กับไม่ไปด้วยกันไม่กับไม่ไปด้วยกันนั่นแหละมันจะนิพพานล้างดับล้างให้เอง
一起的不和不不和不，一起的不和不，这样才能熄灭清洗，自动的会去熄灭清洗。
ไม่งั้นมันจะอยู่ในฐานะ
不然的话，就只在那里
เห็นเอาเห็นรู้เอารู้อยู่นั่นแหละอยู่ล่ำไป
见到见，知道知。
ถ้าไม่ดับล้างไปด้วยมันจะอยู่ในฐานะรู้เอารู้เห็นเอาเห็นฟังเอาฟังอะไรนั่นอยู่ล่ำไป
他没有心去清理，那么要听要听听要听，就是不断的串联。
ก็เป็นกิเลสที่สั่งสม
那就是有欲望就会积累。
ดังนั้นใช้ธาตุขันธ์เหล่านี้ใช้อินทรีย์เหล่านี้เป็นทูตของการให้
所以用这些病识，用这些人的生命都要作为给予的媒介，然后拿去度化。
โปรดสัตว์ไป พฤติกรรมที่ล้างพฤติกรรม
行为举止去清洗行为举止，
จากพฤติกรรมพฤติกรรมปกติ
从平常的那种行为举止
เปลี่ยนไปเป็นพฤติกรรมแห่งการให้
转换为给予
ไอ้พฤติกรรมแห่งการให้เนี่ยมันจะเป็นพฤติกรรมที่ล้าง
来的，那么给予的行为举止，那么就是去清洗
ในพฤติกรรมเอง มันไม่สั่งสม
行为举止自身，它就不会去积累。
พฤติกรรมที่ไม่เอาในพฤติกรรม
行为举止那种不要行为
ไม่กับไม่ไปด้วยกัน
自身是一起的不和不。